สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับปัญหาสังคมในปัจจุบัน เรื่องที่พวกเราจะพูดถึงก็คือปัญหายาเสพติดนั่นเองค่ะ
ในปัจจุบันนี้ปัญหายาเสพติดกำลังระบาดในสังคมไทยเป็นจำนวนมาก ซึ่งในประเทศไทยของเรามีคนติดสารเสพติดมากกว่า สอง ล้านคน ซึ่งคนส่วนใหญ่จะเป็นพวกเยาวชน เอ่อ สารเสพติดที่กำลังระบาดในประเทศไทยก็คือ ฝิ่น ยาบ้า เฮโรอีน และกัญชาเป็นต้น ซึ่งในประเทศไทยมีแนวโน้มขยายตัวมากขึ้น และปัจจุบันกฎหมายไทยได้มีการปลดล็อกให้กัญชาถูกกฎหมายอย่างเสรี จึงทำให้เยาวชนเข้าถึงได้ง่าย และมีพฤติกรรมที่เลียนแบบนำไปสู่การกระทำที่ไม่เหมาะสม ซึ่งโทษของยาเสพติด จะก่อให้เกิดการเหตุการณ์ที่ร้ายแรงและไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น ซึ่งเราได้ยกตัวอย่างเหตุการณ์เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดมาให้ทุกคนได้วิเคราะห์กัน เชิญรับชมพร้อมกันค่ะ
สุดท้ายเจ้าตัวพอจนมุมถึงกับหลั่งน้ำตาโผเข้ากอดสั่งเสียแฟนสาวของตัวเองแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่นำตัวไปดำเนินคดีนะคะนายวัฒนายั่งยืนปลัดจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะรับแจ้งจากชาวบ้านที่ตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะคะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นมั่วสุมยาเสพติดลักลอบค้ายาบ้าให้คนในพื้นที่อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งเจ้าหน้าที่ไปถึงเจอวัยรุ่นสองคนท่าทางมีพิรุธค่ะก็เลยนำตัวไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดก็เจอเลยปัสสาวะเป็นสีม่วงนะคะเลยถามต่อตำรวจถามว่ายาเสพติดเนี่ยซุกซ่อนอยู่ที่ไหนบ้างนายสุภฤกษ์ปลัดเทศอายุ ยี่สิบสอง ปีก็ยอมรับบอกว่าตัวเองอ่ะมีอยู่แต่มีแค่สามเม็ดค่ะแล้วก็พาไปดูที่ซ่อนยาของตัวเองขณะที่นายภูชิตศรีสะอาดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีวัยรุ่นอีกคนก็เลยรับบ้างเห็นเพื่อนรับเลยรับบ้างของเพื่อนมีสามเม็ดแต่ของตัวเองอ่ะมีเจ็ดสิบแปดเม็ดแล้วก็พามาดูเลยว่าซ่อนอยู่นี่อยู่ในลำโพงค่ะอยู่ภายในห้องนอนนะคะแล้วไม่ใช่แค่นี้ยังมีอีกร้อยเม็ดซ่อนอยู่ในห้องเช่าของตัวเองตำรวจก็เลยเค้นสอบไปเค้นสอบมาจู่ๆนายภูชิตก็เริ่มมีอาการซึมแล้วก็ฟางเส้นสุดท้ายมันขาดตอนที่เจ้าตัวเนี่ยไปเห็นแฟนสาวของตัวเองเนี่ยคุณผู้ชมเจอแฟนโผล่เข้าไปกอดแฟนสาวร้องไห้จนพูดไม่เป็นภาษาจับใจความไม่ได้พูดจาสั่งเสียแฟนสาวของตัวเองก่อนที่ตัวเองจะถูกจับค่ะ
ไปก็ได้ลูก
แล้วแล้วคนโตจะไป ไม่ต้องไป
อ่ะไปไป
มีอะไรที่แบบฝากแฟนไหม ของมีค่าอะไรเงี้ย
ของมีค่าในตัวต้อยเต้ยเนี่ยฝากฝากเขาไปเลย
ค่อยเอ้ยเองทอดค่อยให้ให้แฟนเอง
เนี่ยคุณผู้ชมคือกว่าจะสำนึกได้มาร้องไห้มันก็ต้องบอกว่าสายไปแล้วนะคะก็เสียอนาคตถูกจับไปใช่ไหมคะทีนี้มันไม่จบแค่นี้นะคุณผู้ชมพอตำรวจเขาสอบปากคำผู้ต้องหาสองคนแรกเสร็จขยายผลต่ออีกงานนี้นี่ค่ะมาจับนายสุทธิพันธ์นาคเอกอายุ สี่สิบสาม ปีอยู่ไม่ไกลกันหรอกบ้านใกล้ๆกันนี่แหละแล้วก็เจอยาบ้าซุกซ่อนอยู่ที่บ้านของนายคนนี้อีกหนึ่งร้อยสี่สิบสองเม็ดตำรวจก็เลยรวบทั้งสามคนนะคะไปดำเนินคดีข้อหามียาเสพติดไว้เพื่อจำหน่ายค่ะ
จากคลิปเหตุการณ์ข่าวข้างต้นคุณคิดเห็นอย่างไรกับปัญหายาเสพติดคะ
รู้สึกไม่ชอบปัญหายาเสพติดนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันทำให้ชุมชนได้รับความเดือดร้อน ทั้งโดนขโมยของ แล้วก็การใช้ความรุนแรงในชุมชนอีก ซึ่งยาเสพติดเนี่ย คนเวลามีคนมาโดนเอ่อมาจับคนที่ติดยาเสพติดไปบำบัดแล้วอ่ะเขาบางคนออกมาเขาก็จะกลับไปเสพใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วปัญหาตรงนี้มันก็จะวนลูปเหมือนเดิมไม่จบค่ะ ทีนี้ก็เลยอยากให้มีการจัดการยาเสพติดอย่างเด็ดขาดค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ได้เชิญนักวิเคราะห์มาวิเคราะห์เหตุการณ์ข้างต้นด้วยค่
ค่ะเหตุการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นนะคะมีความเกี่ยวข้องกับอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมซึ่งสิ่งแวดล้อมภายในเนี่ยจะส่งผลให้ส่งผลในด้านสุขภาพก็คือยาเสพติดเป็นต้นเหตุทำให้สุขภาพแย่ลงร่างกายซูบผอมอ่อนเพลียและอาจจะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนขึ้นได้ค่ะในด้านสติปัญญาส่งผลให้ขาดสติสัมปชัญญะและบกพร่องต่อการควบคุมทางกล้ามเนื้อและระบบประสาทในด้านแรงขับจะส่งผลในเรื่องความอยากรู้อยากเห็นและอยากลองทำตามและมันจะส่งผลไปในแรงขับที่เกิดขึ้นในภายหลังได้แก่ แรงขับความก้าวร้าว แรงขับความกลัวและวิตกกังวล และในส่วนของสิ่งแวดล้อมภายนอกจะส่งในด้านครอบครัวก็คือ เกิดจากการมีปัญหาภายในครอบครัว จนจะต้องไปพึ่งยาเสพติด ในด้านเศรษฐกิจ คือราคาของยาเสพติดถูกลง ในด้านการสื่อสารก็คือมีการซื้อขายกันได้ง่ายมากขึ้นผ่านช่องทางต่างๆค่ะ
ค่ะขอบคุณนักวิเคราะห์มากเลยนะคะกับการให้ข้อมูลพวกเรานั้น ดังนั้นจากเหตุการณ์ข้างต้นเป็นการกระทำที่ไม่ดีไม่ควรทำเป็นแบบอย่างนะคะทั้งติดยาเสพติดลักลอบค้ายายังดีที่ชาวบ้านในพื้นที่แจ้งตำรวจให้มาจับกลัวลูกหลานเห็นแล้วนำไปปฏิบัติตามค่ะขอบคุณนะคะ
จากที่เราฟังความคิดเห็นการวิเคราะห์และดูคลิปวิดีโอทำให้เราเห็นว่าปัญหายาเสพติดในประเทศไทย มีการระบาดขึ้นมากมาย จากราคายาที่ถูกขึ้นหาซื้อได้ง่ายขึ้นทำให้ยาเสพติดระบาดมากขึ้น ยาเสพติดมีโทษมากมายต่อร่างกาย เช่น โรคแทรกซ้อน อ่อนเพลีย และไม่สามารถควบคุมสติได้ อาจทำร้ายผู้อื่น ซึ่งเป็นโทษต่อตนเองและผู้อื่น เกิดปัญหาตามมาอีกมากมาย พวกเราหวังว่าสิ่งที่พวกเรานำเสนอไปจะช่วยให้เห็นโทษของยาเสพติด และเตือนสติของคนให้มีความสนใจในการแก้ปัญหายาเสพติดมากขึ้น ขอบคุณค่ะ